นี่ครับ บักใหญ่พุ้นนะ พุ้นนะ ปลายเบ็ดจมน้ำอีกแล้วครับผม ว่าน้ำเพิ่นก็แห้งหมดแล้วครับ เพิ่นก็ได้เกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ นี่ครับ น้ำไฮ่นาก็บ่มีนะครับ เพราะว่าปลามันต้องลงมาหลอดนะครับท่านผู้ชมเนาะ บัดนี้ผมก็จะมาใส่ตามหลอดนะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาใส่ตามหลอดข้างไฮ่นาเพิ่นนะครับ นี่ ไปครับผม ครับนะครับ ขั้นแรกก็เหยื่อหลอดนะครับ ครับ ลองเบ็ดดวงใหม่นะครับผม นี่ดวงเบ็ดเฮา เบ็ดใหม่ครับ ลองใหม่ เฮาได้เปลี่ยนออกแล้วนะครับ เพราะว่าเอาปลาบ่อยู่ครับผม โอ้ย คันหลัง หลังหันโดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วนะครับ นี่ โดนแล้วครับ นี่ ปลายังปลาค่อครับผม นี่ นี่ครับ ปลาค่อติด ดึงไป นี่ครับ เบ็ด คันเบ็ดแข็งเลยครับ ดึงก็บ่ลงนะครับ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ โอ้ย ยุงก็หลายเลยครับท่านผู้ชมแถวนี้ ปล่อยมันดิ้นก่อนนะครับ นี่ครับ ดิ้นก่อน ดิ้นลงไปครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับว่าเขาใส่ยี่ห้ออิหยังเนาะครับ เบ็ดนะครับ นี่ครับ ครับ เหยื่อที่ใส่ก็เขียดโม่ โอ้ คลื่นน้ำมาแฮงเลยครับท่านผู้ชม เป็นอิหยังติด โอ้ คลื่นน้ำคือมาแฮงเลยนะ นี่ โอ้ย คันข้างหน้าเฮา เบิ่งคันข้างหน้า คันข้างหน้ามันเป็นจั่งซี้ โอ้ย เบิ่งนี่ อุ้ย ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ คนอุ้ย บักใหญ่เลยนะครับนี่โอ้ย นี่ครับ ครับปลาติดเบ็ดโอ้ กอล่างเลยนะครับ ปลาแบบนี้ก็มีอยู่ทุกคนละ นี่ครับแต้มสองเข้ามา ช่วงนะ โอ้ โหขึ้นน้ำอีกแล้วครับ ไม่คิดว่าจะมีป่านะครับผม ขึ้นน้ำ นะติดแล้วครับผม นี่ครับบักแง่พุ่นนะ พุ่นนะปลายเบ็ดจมน้ำอีกแล้วครับผม ครับ ตัวใหญ่นะครับผม ก็เริ่มหัวน้อยหัวใหญ่ตัวน้อยแล้วครับ โอ้ละ นี่ครับ เอาละ